เอาขนม มา เอาขนม กับลูกโป่ง ฮ่าฮ่าฮ่านักเรียนคนไหนสวย จัดนะคะ
อ่ะ เออนึกนึกว่ากล้องแม่ตรงนี้เมื่อกี้
แม่คำใสฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย แม่คำใสฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย
นี่ของน้อง เหรออ่า
แม่คำใสฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อย
นี่นึกนึกว่าของแม่ตรงนี้
แม่คำใส อืมใช
แม่จ๋าลุก่เลยคุณแม่จ๋า คุณแม่ลำสวย
ถึงว่าพ่อฟื้นถึงได้หลงไหลมาถึงอยู่ด้วยเนี่ย
โส ละ
ร่าเริงให้ความบันเทิงดีค่ะโอ๊ตเชียงใหม่สวัสดีจ้า
ตาโต
สวัสดีนะคะโอ๊ตสวัสดีจ้ามาค่ะไอศครีมก็ยังไม่หมดเด้อ ป้ารัฐส่งความสุขมาให้แม่ออฟค่ะขอบคุณค่ะป้ารัฐ
สนุกในวันเกิดสนุกในวันเด็กค่ะวันเด็กมีขนมนะคะมีขนมมาแจก
ตา
ขอบคุณนะคะคุณเปรี้ย
ไอศครีม ไอติม
ว
แล้วก็
เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะภาวนานะคะขอบคุณนะคะซาน
อ่าเกล็ดหิมะนะคะน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณน้องเล็กแอดคุณวัน
อ่า มา
เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่แม่จ๋าลงแล้ว
เพ็ญสวัสดีจ้
แจกวัน
ขึ้นใหม่อีก
า
เด็กกันในหน้า
ค่ะแม่
โอ้สองไลฟ์แล้วคุณแม่
บ้านลุงพลนะคะ
ค่ะ
ต่อไปน่าจะทำคลิปแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ยูทูบเบอร์สาย
นี่เด็กชายเปาไม่เต้นเหรอคะแม่หลับแล้วค่ะไปลอยกินขนมละเสื่องนะพ่อ
อ๋อหลับแล้วเด็กชายเปาหลับแล้วเด้อค่ะตอนนี้นะคะ
พ่อเปาห่วงแต่กินนะคะ
ฮะ
ชายเปาตื่นขึ้นมาเร็ว
เด็กชายเปาอยู่โน่นนะคะนอนอยู่โน่นนะคะเด็กชายเปาเด้อค่ะหลับแล้วสงสัย
กินขนมกาแฟก่อน
อะโดน
โอ้โห
กินค่ะค่ะ เด็กชายเปาหลับ
เด็กชายเปา วิ่งไปกินขนมแล้วอิ่มแล้วนอน
แล้วก็หลับ
เหมือนเด็กเลย
เด็กชายเปานี่หลับ
นอนหลับแล้ว
ค่ะ
เด็ก
ตลอดเลยค่ะสิค่ะแม่อุ้ยสวัสดีเจ้าแม่อุ้ยนะคะแม่อุ้ยจันหอมสวัสดีเจ้านะคะ
สวัสดีค่ะแม่ออฟสวัสดีค่ะคุณละไม้นะคะคุณ
ก็สิบหกท่านแล้วนะคะ
อ๋อนั่นค่ะของแม่ทำไมแม่ไม่เอาใส่ด้วยกันอันอีกอันล่ะ
พี่จันหอม พี่จันหอม
ฮะ
มาเต้นกับพี่ฮันนี่เนี่ย เอฟ ซี เขาเขาเต้นยังไง
ค่ะได้ได้พี่คุยกับ เอฟ ซี แป๊บนะคะเนาะค่ะ
รักแม่ใหญ่นะคะตา
เขาจะได้ดูพี่
ไม่
นะคะ
เต้นไง
คุยนะคะไม่
ได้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 
อ่าเออมาดูกัน
คุยนะคะ
แม่เหลือเท่าไหร่
เต้นเร็ว
แล้วแม่ทำไมไม่เอากล้องมาใส่นี่นะคะนะคะ
การเต้นสนุกของวันเด็ก
ขับรถติดไฟแดงเลย
ถึงว่าแล้ว
วัน
แอบ
ค่ะเดี๋ยวนะ
เด็กนะคะ
เห็น
คะเจอ
วันเด็ก
อ๋อ
กัน
หน้าบ้าน
ขอบคุณนะคะ
เพลงนี้จะได้ดังไง
ลุงพล
โอ๊
พี่ฮันนี่เอา
นะคะ
เอาอีกเอา
เอฟ ซีก็ฝากคลิป
ลุงพลคน
อี
ไว้แค่
ก
กกอกลุงพลคนกกอกนะคะ
นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลุงพลคนกกอก
นี่นะคะช่องคุณแม่นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดนะคะขอบคุณมากเด็กชายเป้าเด็กชายเป้าคุณมันเพนเรียกแล้ว
จ้า
วันเพ็ญกับวันเพ็ญดอก
ทัก ขอให้ทักใหม่ค่ะดีจ้าเด็ก
เด็กชายเปาหลับแล้ว
เอากล้องไว้ไหนก็กลัวกล้องร้อนเนาะแม่เนาะ
เด็กหญิงวันเพ็ญอ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสองร้อยสี่สิบเก้าท่านนะคะคุณแม่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันเพิ่งรู้ว่า
สวัสดีค่ะสิบห้าคนนะคะ
แม่ออฟเต้นเก่งนะนี่
เก่งมากคุณแม่เต้นเก่งด้วยค่ะ
ค่ะก็เต้นได้ค่ะนะคะ โอ้โห โอ้มาแล้วค่ะ ลุงพลคนกกอกนะคะเดี๋ยวคุณแม่เต้นเพลงนี้แล้วก็ค่อยลงนะคะ
เนาะแม่มาเต้นกันค่ะแม่จ๋า
ดันดันหน่อยนะคะ ขอสามร้อยนะคะ ก็
ย่าหนิงเต้นด้านหลังนะคะ
ยาหนิงมาเต้นข้างหน้าแล้ว ค่ะ
มีการแอบกินขนมแล้วก็แดด
หายจน
เอาก็เต้นอยู่เด้แอบกินขนม
หายจน คิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง
ลุงพลเขานั้นเป็นคนดี มีใจปราณีเป็นคนมีเม ตา
สาวไวยกระเตาะนะคะ
สามัคคีรวมพลังเถิดนา
มาคีร่วมกันพัฒนา
ขอลุงพลเขาเป็นคน
อ้าวแม่ฮันนี่ไปสาย
พัฒนา
พัฒนา มาช่วยอาสาให้กกอกยั่งยืน
อาสา
ลุงพลคนมีน้ำใจ
น้ำใจ
จะมาจากไหนเขาใส่ใจ
จะมาจาก
สวัสดีนะคะ
ทุกคน
หกร้อยใจขอบคุณ
ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน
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 ยูทูบเบอร์ แห่งหน ช่วยเหลือทุกคน
ช่วยเหลือทุกคนให้ผ่านพ้น
พ้น
ปัญหา
ปัญหา
ลุงพลเปรียบดังธารน้ำใส
ทาน้ำใส
เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อ
เป็นกำลัง จะ
จะเกิดอะไรเราจะไม่ย่อท้อ
อะไรเราจะไม่ย่อท้อ
กำลังใจเราเอฟ
ใจให้เอฟ ซี
ซี มีพอ
เป็น กำลังใจให้ลุงป้าตลอดเด้อเอฟ
ลุงพลสู้ต่อเพื่อกกอกบ้านเฮา
ซี ทุกท่านจ๋า โอ้ โอ้ละเนาะ โอ้โอ้ละเนาะ โอ้โอ้ละ
ละนอ
คนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีป่านซุปเปอร์สตาร์
เวที
เต่างอยคอยอาย เป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล
ลุงพ ล
ไปใส่มีแต่คนเขาย่อง ไปใส่มีแต่คนเขาย่องเป็นเทิงนักร้องนายแบบคุณตัว
คนเขาย่อง ตัว
ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์
ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์
ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล
ลุงพ ล
คนธรรมดาแต่ใจแกร่งกล้าดังภูผา
โอ้ยเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เป็นคนทันสมัย
ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ครับใครจะเดินทางไปกับคณะพระป่าเตรียมตัวนะครับผมเก็บสะพงสภาครับคณะเดินทางจะไปแล้วครับตอนนี้
เราจะเตรียมตัวไปแล้วค่ะ เอาจะไปแล้วนะคะน้อง
จะไปแล้วเหรอ
จ้า
จะไปแล้วจะไปแล้วครับผม
อ๋อ
ขอลงไลฟ์
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะคะ
ก่อนนะคะเอฟ ซี เนาะเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วค่ะ
ใครจะเดินทางไปพระป่ากับเรานะครับที่อุบลราชธานีนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับตอนนี้
สองไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ รอบหน้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ประกาศแล้วนะคะ ประกาศนะคะใครจะไปอุบลราชธานีเตรียมตัวแล้วนะค
ประกาศประกาศนะคะ
คือน้ำใจ
ะ
สามสาวนะคะขอบคุณค่ะ
ของคนไทยสามัค
บ๊ายบายนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ
แล้วขอเป็นคนเฝ้าบ้านนะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เพราะว่ามีงานแต่งของหลานด้วย
ดีค่ะดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเนาะค่ะ
งานแต่งหลานนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวแอปไปเอาของมาก่อน
โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหจันหอมต้องรอผ้าแห้งเดี๋ยวก็ตามไปนะคะ เดี๋ยวก็ดูว่าตรงไหนก็จะจะส่งปักหมุดไปนะคะ ไปช้านะคะไอ้หอมเอารถไปแต่ว่า สร้างก่อนนะคะเนาะ
ลุงพล คนหน้าตาดี
สวัสดี
อยู่เทิงเวทีปาน
เวที
ปานซุปเปอร์สตา
ซุปเปอร์สตา ร์ ห้องเพลงเต่างอย
ตานาย สไตล์ลุงพล
ย่าหนิงไปกับเขาไหม ไม่ได้ไปค่ะ
ก็ดูก่อนนะคะ
เฮ้ยแต่
ก็เตรียมแล้วนะคะ จะออกรถแล้วนะคะ
นะคะ
ใครจะไปอุบลก็เตรียมข้าวเตรียมของนะคะ
งาน
ทูเปอร์
แขนพรุ่งนี้เช้าย่าก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ
สวัสดีเจ้าจ้ะ
ลุงพ
ย่าก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ
ล ตาชาญก็ออกมาแล้วนะคะ ตาชาญไปด้วยเขาบอก
จันหอมซักผ้าไม่แห้งนะ
เจ้าก็ไปบอก
ต้องรอซักผ้าแห้งก่อนนะไม่เป็นไรไม่ไปนะคะปักหมุดไปเอานะคะ รู้ว่ามีป้ายวัดนะคะ
ลุงมนกลับแล้วค่ะ
เปลี่ยนแปลง
นะ
ลุงพลเขาเป็นคนขยัน
ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ฮักแพงแบ่งปันเป็นคนมีน้ำใจ
ใหญ่ใหม่สวัสดีค่ะเด็กๆจ้าค่ะใช่ค่ะคุณจันหอมเด็กชายเตาอย่างเนาะตัวเนอเจ้าเจ้านะคะ
เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนกันไป มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจ
ขอบคุณนะไอติมก็มีกินตลอด
ของคนไทยสามัคคี
ไปดูเขาก่อนนะหนิง
อ้าวลุงจะไปแล้วเหรอคะ อาสามสาวน้อยสามสาวเหลือน้อย อันนี้พี่อ่ะพี่รอผ้าแห้งก่อน ยังไปไหม อ๋อเฟื่องไม่ไปพี่อ่ะพี่พี่รอผ้าแห้งนะคะนะไอ้หอมรู้พี่วัดแล้วว่าตรงไหนนะคะนะ
จบแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะนะบอกคุณลุงแล้วนะคะนะคะ บอกคุณลุงคุณป้าแล้วนะคะ
ก็สวัสดีค่ะสิบหกท่านนะคะ
ไอ้หอมบอกคุณลุงคุณป้าแล้วนะคะ เอฟ ซี
เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะคะ อีกนิดหนึ่งค่ะ อีกนิดหนึ่งก็สามร้อยแล้วนะคะ
ไอ้หอมบอกคุณลุงคุณป้าค่ะ บอกคุณลุงคุณป้าแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณแม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่มากๆนะคะ พ่อผู้ใหญ่ของคุณเนาะ
ก็คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กด